ฮัลโหล วันนี้อากาศดีมากเลยสองตายายผู้ว่างงาน เดี๋ยวเดินไปเล่นที่ อะไรนะ ที่ตลาดในเมืองกัน ระยะทางว่าปักกวินกับกิโลนะ น้อย วีสินะ
Kuusi.
6 กิโล เดินออกกำลังกายกันแล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าไป เล่นในเมืองกัน ประมาณ 5-6 กิโล แล้วก็เดี๋ยวเดินกลับไปหากาแฟไปหาขนมกิน
Wow.
โอ้ยถนนลื่นมากอะ ถนนลื่นมากทุกคน วันตอนนี้ประมาณ 3 องศา เดี๋ยวพาไปเดินเล่นในเมืองกัน ในเมืองเล็กๆนะ Järvenpää เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่ เป็นเมืองเล็กๆ ปกติจะเดินกันตอนเย็นเนาะ เดินออกกำลังกาย วันนี้อากาศดีก็เลย ว่างๆพากันเดินเล่นตอนกลางวัน ถนนก็ บางส่วนหิมะก็ละลายเนาะ บางส่วนก็นั่นไง ลื่นเลยเห็นไหม เนี่ยพอมันเริ่มละลายมันก็จะเป็นรูๆแบบนี้เนาะ เดินไปก็ต้องระวังไป บางส่วนก็ละลายไหลลงท่อไปละ ช่วงเดินลงเนินอย่างเงี้ย จูไม่กล้าเดินตรงนั้นเลย <laughs> ต้องมาเดินตรงนี้ ไม่ได้ใส่รองเท้าที่มันเป็นตุ่มๆข้างล่าง ป้าแกมีรองเท้าที่เป็นตุ่มเหล็กข้างล่าง จะช่วยได้เยอะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ หิมะช่วงปลายเนาะ คือเริ่มจะละลายละ เดือนหน้าก็น่าจะเริ่มจะหมดแล้วล่ะ ต้นไม้ก็จะยังไม่มีใบนะคะ ต้นไม้บางส่วน แต่ต้นสนเขาก็ยังมีใบปกติ เดินออกมาได้ประมาณสักกิโลกว่าๆเริ่มจะร้อนแล้วทุกคน บางส่วนน้ำก็เริ่มขังที่ถนนแล้ว เวลาเราเดินกลางแดดจะร้อน แต่พอเราอยู่ในร่ม มันก็เย็นนะทุกคน <laughs> พอเดินมาได้ประมาณ 2 กิโลก็จะมาถึงอัมมาติโกโล หรือที่นี่ มันเป็นเขาเรียกว่าอัมมาติโกโลแต่ที่บ้านเราจะเป็นปวช ปวส ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโล กำลังว่ายน้ำกันเลย ข้างบนนี้ก็จะเป็นทางรถไฟ นี่เรากำลังลอดใต้ทางรถไฟ สถานีรถไฟก็จะห่างจากบ้านประมาณ เดิน 6 นาทีอ่ะ รถไฟมาพอดี นี่น่าจะเป็นรถไฟสินค้า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเขตบริเวณในเมืองละ สังเกตว่าไม่มีตึกสูงอะไรมากก็จะเป็นแค่ตึกเตี้ยๆธรรมดา ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไทยมาร์เก็ต ร้านขายของคนไทย นี่นะคะ ขาดแคลนอะไรก็แวะมาที่นี่เลย งานก่อสร้าง ตึกใหม่ บริเวณใจกลางเมือง Järvenpää ก็จะมีผ่านร้านขายของ นี่ก็จะเป็นขายเสื้อผ้า ขายผ้าที่เป็นม้วนๆนะ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านแว่น ร้านถ่ายรูป อัดรูปอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆบริเวณนี้ก็คือจะเป็น ศูนย์กลางละของ Järvenpää ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เขา เป็นตลาดนัดนะเนาะ เวลาหน้าร้อนอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ก็โล่งเลย <laughs> ด้านข้างก็จะเป็นร้าน เสื้อผ้าต่างๆ ร้านอาหารอะไรเหล่านี้ เนี่ย ตึกบ้านเขาก็จะ สูงประมาณนี้แหละ สุดแล้ว <laughs> นี่จะเป็นร้านถ่ายรูป ติดกับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ก็คือพริสมา ที่ Järvenpää ก็จะมีทั้งพริสมาแล้วก็ซิตี้มาร์เก็ต ก็คือจะเป็นร้าน ซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ของฟินแลนด์เนาะ แล้วก็เต็นท์ขาวๆข้างหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟ outdoor น่าจะเปิดอยู่ เดี๋ยวเข้าไปหากาแฟดื่มกันข้างใน นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตเบาๆของคนฟินแลนด์ ก็อาหารนอกบ้านที่หาได้ก็จะประมาณเนี้ย มีขนมอยู่ไม่กี่อย่าง ก็จะมีกาแฟธรรมดา วิถีชีวิตจริงๆอ่ะของคนฟินแลนด์เขาจะไม่ได้มีอะไรหรูหรานะ ถ้าคาดหวังความหรูหราเนี่ย คือไม่มาฟินแลนด์ เพราะว่าที่นี่เขาจะอยู่กันแบบใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาที่สุดเลยค่ะ นี่ เขาก็จะตักหิมะใส่รถแล้วก็เข็นไปทิ้ง ถ้ามันเยอะเกินเนาะ มันละลายไม่ทันเนาะ มันก็จะแบบจอดรถไม่ได้ไง ขวางที่จอดรถขวางถนนอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องเข็นไปทิ้ง ปกติสวนนี่ก็จะเขียวไปหมด สวนจะเป็นสวนหญ้าเขียวไปหมด ตอนนี้ก็จะขาวไปหมดเหมือนกัน <laughs> โซนนี้ก็จะเป็นที่เล่นของเด็กๆ มีเครื่องเล่น ตรงนั้นจะทำเป็นลานสเก็ต เด็กๆคนไหนก็จะมาเล่นสเก็ตตรงนี้ได้ หน้าร้อนจะสวยมากที่เนี่ย แล้วก็ที่เห็นด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นทะเลสาบ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเลียบชายฝั่ง ปกติก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกายตอนเย็น ถีบจักรยานอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีคนมานั่งชิลๆริมทะเลสาบแบบเนี้ย นู่นตรงนู้นมีคนเล่นสกีด้วยนะ โอ้โห ตรงนี้ ทุกคนเนี่ย ถ้ามันแผลบแบบนี้นะ คือลื่นมาก <laughs> ลื่นมาก เพราะมันเป็นน้ำแข็งเนาะ โอ้ยไม่กล้าเดิน เดี๋ยวจูต้องลงทางนี้ละ ปีนี้ยังไม่ได้ไปตกปลาในทะเลสาบน้ำแข็งที่บ้านแม่ย่าเลยอะ แต่เดี๋ยวคงจะไป ตรงนู้นมีคนเล่นสกีด้วย เห็นไหม โน่น มันก็จะมีละลาย น้ำจะละลายอยู่ด้านบนนิดหน่อยนะ แบบนี้ แต่โดยรวมก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะ ทะเลสาบ ก็เดินได้แหละ ก็เดินได้แต่ว่า มันก็จะเปียกรองเท้าเนาะ
Mene kokeile, kestää.
<laughs> ป๊าบอกเธอจะลองเดินลงไปไหมไม่อะ <laughs> เดินแค่บริเวณนี้ก็พอ มันก็ยังแข็งอยู่แต่ว่า เดี๋ยวรองเท้าเปียกมันจะยุ่ง <laughs> สวยอะ ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นจุดให้เด็กๆเล่นสเก็ตกันเนาะ ทาง เก้าปุงกีเขาก็จะทำไว้ให้เด็กๆเล่นสเก็ตกัน บรรยากาศน่ารักน่ารัก น้องหมาพาคุณตาเดินออกกำลังกาย ส่วนนี้จูนึกว่าคุณยายพาหลานมาเดินออกกำลังกายที่ไหนได้ดูดีๆนะทุกคน น้องหมาจ้า คราวนี้เดี๋ยวมาเดินดูลักษณะที่อยู่อาศัย หรือบ้านเรือนของคนฟินแลนด์ โดยส่วนใหญ่นะ คนฟินแลนด์เขาจะอยู่บ้านชั้นเดียวซะมากกว่านะ หรือถ้าอยู่บนตึกก็จะเป็นตึกที่ไม่สูงมาก แล้วบ้านคนฟินเขาจะหลังไม่ใหญ่นะ เพราะว่าค่าไฟแพงมากทุกคน ยิ่งหน้าหนาวนะ จะต้องใช้ไฟฟ้าในการทำความอุ่นในบ้าน เพราะฉะนั้นเขาจะมีบ้านแค่หลังพอประมาณ บางทีที่เราเห็นเหมือนจะดูเป็นหลังใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่ตรงนั้นน่ะเป็นบ้านติดกันประมาณ 3-4 หลังนะ อย่างเช่นหลังนี้เลย เนี่ยเราดูได้จากตู้ไปรษณีย์จ้ะ ถ้ามี 4 ตู้แบบนี้แสดงว่าตรงเนี้ยมีบ้าน 4 หลัง แล้วก็ในบริเวณที่อยู่อาศัยก็จะมีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กเล็กแบบนี้ จูจะชอบที่ตั้งของบ้านเรือนที่นี่มาก สังเกตว่า เขาจะอยู่บนเนิน อยู่บนโขดหิน ติดกับป่าใกล้ชิดธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะ ชอบอะไรแบบนี้ใกล้ชิดธรรมชาติ วันนี้อากาศดีจูก็เลยพาทุกคนเดินชมบรรยากาศช่วงปลายของหิมะค่ะ เพราะว่าอีกเดือนหนึ่งเนาะหิมะก็จะหมดแล้วจะละลายหมดแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อน ฤดูร้อนที่เราคอยกำลังจะมาถึงแล้วค่ะ ในช่วงท้ายนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ